บวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Hard Ride บิดดิบเดือดที่กำกับโดยเกียรติศักดิ์ศรีราชนวลสูงนำแสดงโดยติ๊งโน๊ตทิติพงศ์วโรกรอะตอมภักจิรา เบนเรซซิ่งไต้ฝุ่นตากเพชรแทนทิติพุ่มอ่อนไหลเป็นต่อแม่ตุ๊กกัญจนาเมธานีและอีกมากมายค่ะโดยจัดพิธีบวงสรวงขึ้นในเวลา แปดนาฬิกาสิบเก้านาที ณ ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครเหล่าดารานักแสดงร่วมทำพิธีกันอย่างพร้อมเพรียงและยังมีเซียนพระชื่อดังปองสุพรรณเดินทางมาเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
ผมเกียรติศักดิ์ศรีราชนนท์สูงผู้กำกับนะครับ แล้วก็ดีใจนะครับที่มีโอกาสมาบวงสรวงที่ศาลหลักเมืองวันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ ต้องขอบคุณทางอาจารย์ป๋องแล้วก็ติ๊งโน๊ตนะครับ ที่ให้เรามีโอกาสมาบวงสรวงที่นี่นะครับ ก็ค่อนข้างฉุกละหุกนิดนึงไม่มีอะไรนะครับพอดีมันคิวค่อนข้างเยอะเป็นเรื่องดีเนาะ ก็หลักๆ วันนี้แดดไม่ออกนะครับขอบคุณ น้องๆสื่อมวลชนเพราะเช้าๆเนี่ยไม่น่าเชื่อจริงๆเห็นมีกระซิบบอกว่าจริงๆจะมาเยอะกว่านี้วันนี้มันเช้าไปนิดนึงแต่ขอบคุณมากครับ
ครับผมโปรเจกต์นี้ก็วางวางแผนมาตั้งแต่ก่อนจะเลิกแข่งครับเพราะว่าเราอยากให้เหมือนกับว่าสร้างแรงบันดาลใจให้หลาย ๆ คนว่าเออชีวิตนักแข่งเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ชีวิตจริงที่เราต้องเจอในในที่นางเอกเนี่ยที่ต้องเจออะไรกับพระเอกต้องต้องทำอะไรบ้างในชีวิตประจำวัน แล้วก็การที่ตั้งแต่เด็กโตขึ้นมาเนี่ยการที่จะไปได้เป็นแชมป์นักแข่งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ ที่เห็นเห็นกันว่าแข่งกันบนถนน หรือว่าในสนามเนี่ยถ้าในถนนก็อันตรายครับก็อยากให้มาแข่งกันในสนามก็เรื่องนี้ผมก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นจากที่ผมเกือบเสียชีวิตตั้งแต่เคยไปแข่งก็เลยเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็อยากให้ทุกทุกท่านเนี่ยได้เห็นหนังเรื่องนี้ครับผม
จริงๆถนัดขี่รถกันมากกว่า แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนว่าเป็นบทบาทใหม่ที่มาท้าทาย แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถที่ผมว่ามันไม่ค่อยที่จะมีให้หาดูง่ายๆอยู่แล้ว พอติ๊งโน๊ตชวนมาก็เลยตัดสินใจมาเลยง่ายเลย
เป็นเรื่องแรกนะคะที่ได้เล่นเป็นนางเอกแบบเต็มตัวเลยขอบคุณพี่เอมากๆที่เลือกมาขอบคุณติ๊งโน๊ตขอบคุณทุกคนเลยที่เลือกมา แล้วก็ในเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะเป็นผู้หญิงที่ดราม่ามากๆ เป็นบทที่หนักมากๆ ไม่เคยเล่นบทบาทที่หนักขนาดนี้มาก่อนค่ะ ก็กลายมาเป็นเรื่อง Hard Ride Ride ที่แปลว่าขี่เชื่อมโยงกับ Life ชีวิตชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องเจออะไรมากมาย ที่เป็นเรื่องที่ต้องต่อสู้กับชีวิตที่ทำให้ต้องมาเจอพระเอกค่ะ
ก็ดีใจครับ เพราะว่าได้ทำงานกับเพื่อนครับ จริงๆผมกับโน้ตก็สนิทกันตั้งแต่ที่เขาเป็นนักแข่ง แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนสนิทกันตอนเขาโทรมายังไม่รู้เลยว่ามาเล่นหนังนะก็คือบอกว่าเอ้ยเย็นนี้ว่างเปล่าวันนี้ แล้วเราก็ไปอ๋อก็คือลักษณะคือจะมาทำ demo demo อะไรกันครับ
ก็ยังถามตัวเองว่าฝันไปหรือเปล่า อันนี้อันนี้เป็นความรู้สึกจริงๆ แล้วต้องต้องขอขอบใจลูกสาวคนนี้ เพราะว่าทุกครั้งที่ที่เข้าฉากกับแม่เนี่ยอะตอมจะส่งความรู้สึกทั้งสายตากับน้ำเสียง มันทำให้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 แม่มีกำลังใจที่จะเล่นกับเขาได้
มันเป็นความท้าทายมากกว่าเพราะว่า ดาราหลายคนเนี่ยต้องยอมรับว่ายังไม่เคยมีประสบการณ์แต่ข้อดีของการไม่มีประสบการณ์คือมันเหมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้วเราก็เหมือนผ้าขาวนะครับเราจะแต่งสีสันอะไรก็ได้แต่ข้อดีก็จะมีดาราไม่ว่าอย่างพี่แทนคิติแล้วก็ดาราที่มีประสบการณ์อย่างพี่ไหลอะไรเงี้ยจริงๆก็จะมีตัวลายล้อมโดยเฉพาะแม่ตุ๊นะครับภรรยาของไอซ์สมบัติตำนานวงการหนังไทยถือว่าเป็นเกียรติเล่นจนว่าเราร้องไห้ทั้งกองนะครับแล้วก็ติ๊งโน้ตก็พลิกบทบาทได้ตอนแรกต้องยอมรับว่าผมค่อนข้างแม้กระทั่งตัวติ๊งโน้ตก็บอกพี่ผมจะไหวเหรอแต่นี้ผ่านการเวิร์กช็อปมาเขาเริ่มเข้าใจส่วนบทของเบนซ์ เรซซิ่งเนี่ยก็จะเป็น sportsman หน่อยๆนะครับ ตัวที่แบบเป็นตัวแทนของเขาเรียก attitude ของนักกีฬานะครับก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่เพราะว่า character เป็นโมเดลคล้ายๆที่เราเห็นในสองสี่เก้าหรือสัปเหร่อนะครับมันเป็น realistic มากกว่าที่จะ fiction นะครับแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าหนังมันคือ fiction นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะมาจากเกร็ดของติ๊งโน้ตประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ fiction เข้าไปสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนน่าจะได้ดูกันแล้วก็น่าจะอิ่มกับหนังเรื่องนี้น่าจะได้แรงบันดาลใจกลับไปนะครับน่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เล็กๆชิ้นหนึ่งของประเทศไทยนะครับที่เป็นหนังกีฬาที่เราไม่ได้ทำมานานแล้ว
เป็นเรื่องแรกของผมเลยแล้วก็ผลงานชิ้นใหม่ครับฝันตั้งแต่เด็กแล้วครับก็ทำตามฝันมาหมดแล้วครับเหลืออย่างเดียวครับก็คือหนังเรื่องนี้ครับก็อยากให้พี่ๆน้องๆครับลอง มาสัมผัสดูครับว่าผมและนักแสดงหลายๆท่านในบทจะเป็นยังไงอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับผมก็ฝากติดตามครับ